ครับผมครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนสวัสดีพี่น้องทางช่องทองศรี YouTube ครับผม ครับผม วันนี้ก็จะพาพี่น้องเข้ามาดู ทางหน่วยงานอบตเขาจัด ประเพณีลอยกระทงครับผมประกวดกระทง ประกวดนางนพมาศครับผมครับ ก็ อยู่ที่
สำหรับรางวัลพิเศษนะครับขวัญใจ
อบตครับผม ครับอบต
นะครับที่ยื่นจำนงมาแล้วนะครับขวัญใจภูเทียมนะ
พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลัง รอ
ก็จะให้กับสูงวัยนพมาศนะครับสูงวัยนพมาศ
ทั้ง 14 หมู่บ้านครับพี่น้อง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับ
14 หมู่บ้านครับผม ครับก็
รางวัลของคณะกรรมการที่ตัดสินนะครับเป็นเพียง
จะพาพี่น้อง มาดู บรรยากาศการ
รางวัลที่ถูกใจของ
ประกวด กระทงครับผมประกวดกระทงวันนี้วันเป็นวันเพ็ญเดือน
ผู้สนับสนุนนะครับโดยเฉพาะครูเทียมมา
12ครับผม
ร่วมสนับสนุนนะครับ
วันเพ็ญเดือน 12 ครับผมทาง
แล้วที่สำคัญนะครับ ท่าน
ตำบลบ้านสิงห์ก็ได้จัดประกวด
รองเกียวนะครับ
กระทงครับผม
รองเกียวก็ให้มาทั้งหมด 4 รางวัลนะครับ
ประกวดกระทงแล้วจะพาพี่น้องไปดูในบรรยากาศครับผมบรรยากาศในบริเวณ
ก็จะเป็น
พื้นที่ที่
รางวัลผู้สูงวัยนะครับ 1 2 3 ไม่เกี่ยวกับ
อบตก็จัดเตรียมไว้ครับผมครับครับพี่น้องไป จะพาพี่น้องไปดูครับผม ครับผมพี่น้องถึงเลยบรรยากาศอบตตำบลบ้านสิงห์ครับผมอบตบ้านสิงห์ครับผมครับไปจะพาไปดูบรรยากาศในงานครับทองศรี YouTube ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทองศรี YouTube ครับผม
ทองสี
ทองศรีครับทองศรี ครับผม ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูบรรยากาศทางในครับผม พี่น้องตอนนี้ก็ทางตำบล บ้านสิงห์ได้จัดงานประเพณีลอยกระทงครับพี่น้อง วันนี้ น้องลอยกระทง มีการประกวด เทพีครับผมประกวดเทพีด้วยครับผม ครับ เป็นวันสำคัญของพี่น้องเราอีก เทศกาลหนึ่งครับผมคือเทศกาลลอยกระทงครับผม วันสำคัญครับพี่น้องดูบรรยากาศครับผม ตอนนี้ก็กำลัง ทำจัดพิธี ตอนนี้ก็ หมู่12หมู่12หมู่12มาแล้วครับ ผู้ช่วยหมู่12ครับผมมาถึงแล้วครับ ครับตัว บรรยากาศในอบต ในอบตครับ บรรยากาศครับพี่น้อง
แม่งามเหลือเนื้อนวลเสน่ห์เย้ายวนช่างชวนเชยน้ำใจสมัครรักเจ้าเอ๋ย ขอให้เรียมอยู่เคียงคู่หมอน จะกอดน้องนอนให้นอนอุ่นเอ่ย
บรรยากาศในเวทีครับผม อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นางนพมาศนี่ครับนี่โอ้นพมาศโอ้ นางนพมาศมีแต่สวยๆเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นางนพมาศนางนพมาศครับพี่น้อง สวัสดีครับผม ครับ บรรยากาศครับผม
เรียนเชิญนะครับ ท่านอพพรนะครับที่มาปฏิบัติหน้าที่นะครับเรียนเชิญ
เจ้า
รับประทานอาหารนะครับ
ขอเคยจะนั่งค้อนใหญ่ให้เรือโคลงเดี๋ยวเรือจะลมจมความเอ่ย
เดี๋ยวใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับ
แม้เรือจะลมเจ้าจมหาย
เรียนเชิญนะครับรับประทานอาหารนะครับอยู่ที่ตรง EPS นะครับทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ดูท่านรองครับสวัสดีครับท่านรองสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี วันนี้รู้สึกมีการ โชว์พิเศษบนเวทีครับผม โชว์พิเศษบนเวที นางรำครับผมนางรำ วันลอยกระทงวันประเพณี ก็ถามท่านรองจังนิดครับครับผมสวัสดีครับท่านรองครับผมวันนี้
ครับสวัสดีครับ
มีรายการพิเศษนะครับวันนี้
วันนี้ก็มีกิจกรรมของ องค์การบริหารส่วนตำบลร่วมกับ พี่น้องทั้ง 14 หมู่นะครับในตำบลบ้านสิงห์นะครับจะกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทง
ครับผม ครับผม
2568 นะครับ ตามป้ายนะครับ
ก็มี
ก็ทุกหมู่บ้านมีส่วนร่วมทั้ง 14 หมู่
ครับผม
และก็หน่วยงานราชการทั้งรพสตทางโรงเรียนภายใน ตำบลบ้านสิงห์ทั้ง
ครับ
3 โรงเรียนนะครับ มีโรงเรียนบ้านสิงห์โรงเรียนน้องกงและก็โรงเรียนสิงหวิทยาคม
ครับผม
กลุ่มสตรีกลุ่มอสมแม่บ้าน
ครับ
ร่วมกิจกรรมทุกภาคส่วน
ครับผมครับได้ยินข่าวว่าทางหน่วยงานจัดรางวัลไว้ให้อย่างเยอะแยะเลยใช่ไหมครับนี่
ครับผมครับผมในส่วนของรางวัลก็รางวัลส่วนของการกิจกรรมประกวดประเพณี
ครับ
ลอยกระทงก็เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบล1 2 3 4นะครับ 2 รางวัล
ครับผม ครับ
มีรางวัลประเภทสวยงามประเภทสร้างสรรค์ นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็พี่น้องในตำบลบ้านสิงห์ ก็มอบขวัญใจธิดากระทงเนาะทั้งสูงวัยแล้วก็
ครับครับผม
ทั้งน้องๆนพมาศก่อน10 ปี
ครับผม
นะครับธิดาในส่วนของเด็ก
ครับครับ
นะครับทั้งครูเทียมมอบ1 รางวัล
ครูเทียมเดี๋ยวหนึ่งรางวัลใช่ไหมครับ
ครูเทียม 1 รางวัล
อ๋อครับผมครับครับ
ธิดาสูงวัย
ครับผม
ในส่วนของรองนายกองค์การบริหารส่วน ตำบลบ้านสิงห์นะครับของรองเกียวชำนาญเชื้อก็มอบ4 รางวัล
ครับ
ก็จะมีรางวัล หนูน้อยนพมาศ1 รางวัล
ครับผม
แล้วก็ รางวัลสูงวัยนั้น3 รางวัลนะครับ
ครับผมครับพี่น้องครับผมขอบคุณท่านรองเกียร์มากๆครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับพี่น้องดูคอยดูครับตอนนี้ก็ ยังทยอยกันมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับผมก็ตามที่ท่านรองท่านได้กล่าวไปแล้วครับพี่น้องมีรางวัลหลายๆอย่างครับผม หลายรางวัล บรรยากาศครับผม ก็รอเวลาครับพี่น้องรอเวลาครับผม รอเวลาเดี๋ยว พี่น้องทั้ง14หมู่บ้านนำกระทงออกมา มีจุด ส่วนรวมอยู่ที่อบต.บ้านสิงห์ครับผม ครับ
ครับก็ขออนุญาต
ก็
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลบ้านสิงห์นะครับ ทุกท่านที่ ได้เดินทางมาในองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์ของเราในวันนี้นะครับ ในช่วง รอเวลานะครับ รอความพร้อมของกิจกรรมลอยกระทงนะครับ ปี 2567 นะครับ 15 พฤศจิกายน ป้ายลอยกระทงตั้ง 2568 ตั้ง 2567 นะครับ ก็ 2567 นะครับ 15 พฤศจิกา 2567 กิจกรรมประเพณี ลอยกระทงนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์นะครับ โดยท่านนายกนายประพรวานิชยากรนะครับ ก็ทีมงาน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์ท่านผู้นำผู้ใหญ่ ในท้องที่ ตำบลบ้านสิงห์นะครับ ท่านกำนันตำบลบ้านสิงห์นะครับ ทุกท่าน ส่วนราชการทุกส่วนนะครับ ที่ได้ประชุมตกลงกันนะครับ มีมติ เรา จัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2567 นะครับณ ลาน หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์นะครับ ก็ ปีนี้นะครับในช่วงรอเวลารอความพร้อมนะครับ เมื่อเช้าหนูน้อย ธิดา นางนพมาศเนาะ ไปธิดากระเทียนธิดาเทียน <laughs> นางนพมาศนะครับธิดานพมาศนะครับ แล้วก็สูงวัยนพมาศนะครับ2 รางวัลนะครับ ก็มาซ้อมนะครับ โดยทางเจ้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็
ครับผมพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทั้งช่องทองศรี YouTube ด้วยครับผมครับผม
นะครับ